สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Facebook นะครับ
ก้มหน้า มองดินอีกท
วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านยายแช่มนะครับคาราโอเกะนะครับ
ี มันยากจนเช่นนี
อยู่รัชดา 36 นะครับ
้
มื้อนี้เทพไหลมา
จะรักพี่ได้ไหม
มินิมินิมาสั่น ขณะนี้เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่เป็นเสียงขอ่งพี่แบงค์ครับแบงค์เทพไหลนะครับ
พี จนปัญญา จะแต่งน้องมา
วัชรินทร์นะครับ
เป็นแฟนอย่างไร ข้าวในนาปีนี้ โอ้ พี่ไม่มีจะขาย จะขายวัวขายควายพี่ก็อายคนเขาจะนินทา รักเจ้า ก็รัก
วันนี้มาร้อง
อยากนักโอ้ย
คาราโอเกะ ซ้อมไว้
คราวนี
ไป หนาหานหมอ้ลำ10 11 12 ขอนแก่นเง่าโลด
กลัวน้องจะนายนี ตอนนี้พี่จนนักหนา คิดดูเถิดน้อง
ตามเข้ามาครับตามเข้ามา
พี่ต้อง ทนทรมาน
เป็นไงครับเสียงพี่แบงค์วัชรินทร์เทพไหลนะครับ
ยา เรือเราชนะ
พอได้อยู่บ่เนาะ
น้องจะ
ที่เป็นพระเอกกับเขานี่
รักได้ไหม
มีมาอีกวะนี่
<coughs> ใหญ่สอง